ภาษีที่เขาเอามาแจกเรานั่นแหละครับแต่เขาก็เก็บภาษีจาก ของพวกเรากลับคืนไปนะครับถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ขาดดุลนะครับขาดดุล สมมุติว่า ค่าใช้จ่ายปีหนึ่งร้อยล้านอย่างเงี้ยสมมุตินะครับรัฐบาลร้อยล้านแต่เก็บได้ห้าสิบล้านเนี่ยอีกอีกห้าสิบล้านรัฐบาลก็ต้องไปกู้เขามานะครับให้มันสมดุลกันนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมช่างโมทบ่นนะครับบ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดี เกษตรกรชาวไร่ชาวนา นะครับอ่าวันนี้ก็ช่างโมทก็ไม่มีอะไรนะครับก็มาบอกว่า เรื่องการจุดฟางเนอะรัฐบาลห้ามการจุดฟางยังไม่แล้วยังไม่แล้วนะครับเรื่องการจุดฟางนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เม็ดข้าวนะครับเม็ดข้าวเวลาเราทำข้าวโพดนะครับนี่ ข้าวก็ขึ้นประมาณนี้นะครับข้าวอันนี้น่าจะเป็นข้าวดีดเนาะ ผสมกับข้าวที่เรา ตั้งใจจะทำนะครับเนี่ยนี่ครับประมาณนี้นะครับ โอ้ขึ้นดีมากเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ข้าวโพดนะครับอันนี้อันนี้ทำข้าวโพดนะครับ อันนี้หยอดข้าวโพดนะครับข้าวโพดหลังนานะครับนี่นี่ประมาณนี้นะครับก็เดินเดินมาดูเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหตุเหตุผลที่ชาวไร่ชาวนาเขาทำไมถึง จุด จุดฟางหลังนานะครับนี่ก็ว่า เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือเมล็ดหญ้านะครับอันนี้ข้าวนะครับข้าวข้าว ข้าวที่ข้าวดีดหรือข้าวร่วงนะครับจากรถเกี่ยวนะครับ ก็ประมาณนี้มันจะขึ้นประมาณนี้ ถ้าเราจุดฟางนะครับจุดฟางพวกเมล็ดข้าวพวกนี้มันจะ ไม่ขึ้นนะครับเมล็ดข้าวนะครับเมล็ดหญ้านะครับจะมันจะไม่ขึ้นขึ้นแต่ไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ขึ้นทุกเม็ดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยก็ต้องเสียเวลา เอายาฆ่า หญ้าในนาในในป่าข้าวโพดนะครับเขา ว่ามันจะมีแยกต่างหากนะครับยาฆ่าหญ้า ในป่าข้าวโพดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับมันจะแยกสองประเภทนะครับ อันนี้เราฉีดยาโคมไปเลยนะครับยายาฆ่าหญ้าในป่าข้าวโพดนะครับหญ้าตายข้าวโพดไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยครับมันจะมีหลายแบบนะครับนู่นกำลังฉีดอยู่นะครับเจ้าของ ไร่ข้าวโพดกำลังฉีดอยู่นะครับ ก็นี่แหละครับอยู่แถวเพชรบูรณ์ก็ทำข้าวโพดหลังนานะครับอันนี้ทำนารอบสองแล้วนะครับเราก็มามาได้ข้าวโพดอีกรอบนึงนะครับ เออข้าวโพดก็เรียกข้าวโพดแล้งนะครับอันนี้ก็โอ้ดีจังวันนี้ฝนตก ฝนตกลินนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกลินภาษาอีสานว่าฝนตกลินแต่ภาษากลางเรียกว่าฝนตกปล่อยๆนะครับนี่บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ก็ มี เอ็ม สองจุดห้า คงจะหมดไปแล้วนะครับอยู่กับฝนเนี่ยถ้าฝนลงมาเมื่อไหร่ บี เอ็ม สองจุดห้า ก็ หมดไปนะครับก็แสดงความดีใจกับรัฐบาลด้วยนะครับ พอต้องไม่ต้องใช้งบประมาณของ ภาษีประชาชนแก้ปัญหา บี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเวลาฉีดยาฆ่าหญ้าในป่ากระโพดนะครับอันนี้ก็รดน้ำนะครับอันนี้ก็สบายเลยนะครับเนี่ย เจ้าของป่าข้าวโพดนี้ก็เหมือนถูกหวยลอตเตอรี่นะครับถูกลอตถูกหวยสามตัวตรงเลยนะครับเพราะว่ามันได้ลดนะครับ เจ้านี้เขาทำอยู่ประมาณสิบไร่นะครับสิบไร่ นี่ครับสิบไร่ก็โอ้ได้ ส่วนอีกเจ้านึงก็ทำแตงนะครับแตง แตงที่เรา ขายตามตลาดนั่นแหละครับแตงแตงกวานะครับแตงกวา หรือ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าถ้าบ้าน แถวอีสานก็เรียกแตงขางแตงหลางแตงขางนะครับ แต่แถวนี้ก็เรียกแตงกวานะครับนี่เป็นทาง วางตะข่ายนะครับโอ้ก็อยู่แบบนี้ก็ ถ้ามีอาชีพ ก็ดีนะครับบ้านเรานะครับ อาชีพหมุนเวียนนะครับ เอ่อไม่คน แถวเพชรบูรณ์นี้เขาไม่ใช่ว่าจะทำ เขาไม่ใช่ว่าจะทำนาอย่างเดียวนะครับคือทำข้าวโพดหลังนา นาปีนานาปังแล้วก็โพดหลังนาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ เกี่ยวเจ็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วเขาก็จะมาทำข้าวเลยนะครับดินนี้เขา พักได้พักอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งก็ทำหมุนเวียนไปอย่างนี้นะครับอยู่เพชรบูรณ์นะครับ ก็แถว นี้ก็มี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับข้าวโพดหลังหลังนาก็เรียกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับครับผม ก็ แถวไหนที่ ทำอะไรก็ แนะนำกันหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าแถว ภาคไหนภาคอีสานภาคกลางหรือทำแต่ข้าวโพดได้ทำข้าวโพดไหมหรือได้ทำ ข้าวอย่างเดียวนะครับอันนี้เขาใช้หัวสปริงเกอร์นะครับ หัวสปริงเกอร์นะครับนี่นี่หัวสปริงเกอร์ ฟิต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 เนี่ยนี่คือคือคือเขาจะ เขาจะยาไอ้วางแป๊บนะครับวางแป๊บหรือย้ายย้ายแต่หัวสปริงเกอร์ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เนี่ยสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับย้ายย้ายแต่ตัวนี้นะครับ ย้ายแต่หัวแล้วก็เหล็กสปริงเกอร์มันจะหมุนรอบๆเลยนะเวลานั้นนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ฝนตกแรงแล้ว ฝนตกแรงแล้วนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่แหละที่ชาวไร่ ชาวนาเขาทำไมอยากจุดฟางเขาเพราะเหตุผลอย่างนี้นะครับอันนี้เจ้านี้เขามีรถไถคูโบต้าเองนะครับ เจ้านี้เขามีรถไถคูโบต้าเองนะครับ ก็เขาจะตีละเอียดหน่อยหรือโรตารี่ตีปั่นละเอียดหน่อยนะครับ ขนาดปั่นละเอียดแล้วก็โอ้โห ก็ยังมีฟางลอยขึ้นมาอยู่นะครับอันนี้ ฟางนี้เขาก็ เอ่ออัดก้อนให้วัวละวัวไปแล้วนะครับเนี่ย ให้วัวให้ควายนะครับคืออัดก้อนฟางนะครับเขาก็อัดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไถไม่ค่อยเท่าดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เอาฟางไปให้ อัดฟางไปให้งัวให้ควายนี้ก็ไถลำบากนะครับ อันนี้ก็บางไปหน่อยแล้วนะครับ โอ้วันนี้ฝนตกแรงด้วยนะครับ ฝนตกแรงด้วยนี่ครับ ก็ข้าวขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ แถวนี้เขาก็ทำใจนะครับที่ข้าวหกข้าว ร่วงจากไอ้ รถเกี่ยวนะครับก็เขาก็ทำใจได้นะครับเพราะว่าแต่แต่ถ้าอย่างอีสานนี่ไม่ได้เลยนะครับอย่างอีสานเนี่ยถ้าข้าว ข้าวขึ้นถ้าข้าวขึ้นขนาดนี้เขาโหไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะครับแถวอีสาน อันนี้แถวนี่เขาก็ทำใจได้นะครับเพราะว่า มีเครื่องทุ่นแรงมันจะสะดวกสบายกัน นั่นนะครับโอ้ฝนตก อันนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับนี่ดูดูเส้นทาง นะครับฝนตก ฝนตกแล้วนะครับ ก็ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูเปรียบเทียบว่า แถวที่มีคอมเมนต์บอกว่าจะรอแต่ทำข้าวอย่างเดียวหรือไม่ได้ทำอื่นก็ทำนะครับแถวเพชรบูรณ์เขาก็ทำนะครับ เนี่ยก็หลากหลายอาชีพนะครับมีมะม่วงด้วยนะครับมะม่วงมีสวนมะม่วงเจ้าหนึ่งเขาก็มีสวนมะม่วงมีทำนาข้าว ทำข้าวโพดนะครับบางเจ้าก็ทำแตงไอ้วิ่งสี่มุมเมืองนะครับอย่างเจ้านั้นก็ทำแตงนะครับวิ่งสี่มุมเมืองนะครับแถวนี้ก็น้ำสะดวกนะครับเพราะว่า เขาจะ ขุดบ่อบาดาลนะครับเพราะน้ำตีนเขานี่ โอ้โหน้ำไหลลืมลืมลืมเลยนะครับไฟฟ้าเข้าเข้าถึงนะครับก็ ความเจริญก็มีนะครับเข้ามาถึงนะครับครับ อย่างเจ้านี้นะครับเจ้านี้เขาทำแตงนะครับแตงนะครับแตงก็จะได้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้ได้ผลผลิตนะอยู่ประมาณสิบไร่นะครับสิบไร่เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ทำประมาณนี้นะครับ อยู่เพชรบูรณ์นะครับแถวนี้ก็หลากหลายอาชีพนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ที่ดินว่างได้นะครับก็มี ทำแตงด้วยนะครับหรือทำถั่วทำมะละกออะไรก็ที่วิ่งขายสี่มุมเมืองนะครับเจ้านี้เขามีรถล่องนะครับล่องสี่มุมเมืองหรือตลาดลมนะครับ ก็ที่ผักมาก็ประมาณนี้แหละครับก็มาจากนี้แหละครับแต่เพชรบูรณ์นี่ก็ก็มีนะส่วนส่วนเยอะนะครับเพชรบูรณ์ส่วนเยอะนะครับ เพชรบูรณ์ก็ทำผักทำแตงกันนะครับโอ้กำลังสวยเลยครับแตงเจ้านี้สวยนะครับเนี่ยออกดอกสะพรั่งเลยนะครับ เนี่ยนะเดินเดิน แล้วเจ้านี้เขามีรถมีรถล่องด้วยนะครับ ทำแตง <laughs> นี่ครับก็ถนนก็สะดวกสบายบ้าน ห้างนาห้างนาเขาอยู่ข้างในนะครับ ห้างนาก็เหมือนบ้านนะครับเพราะว่ามีไฟฟ้าเข้าด้วยนะครับนี่แตงโหแตงอย่างสวยเลยครับนี่เม็ดแตงนะครับนี่ โอ้แตงฝักอย่างสวยเลยนะครับกำลังออกนะครับ อ่าอีกน่าจะ วันสองวันก็ได้เก็บแล้วนะครับเนี่ย ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไปเรื่อยแตงก็โตไวนะครับใหญ่ไวโอ้ใบใหญ่เลยนะครับนี่แต่เดี๋ยวแตงแตงแตงงามนะครับแตงสวย นี่น่าจะได้ราคานะครับตอนนี้ราคาก็ได้โอ้โหดีเลย นี่ครับ ก็วิถีชีวิตของ วิถีชีวิตของคนเพชรบูรณ์นะครับ หลากหลายอาชีพนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดอย่างไหนนะครับ ส่วนผมก็ ถนัดซ่อมรถหรือดักกุ้งขายนะครับ ก็แล้วแต่อาชีพแต่ละคนนะครับ ก็หลากหลายวิธีหาเงินนะครับถ้าอยู่อยู่บ้านเราอยู่บ้านนอกเราอย่างนี้ก็ต้องหลากหลายอาชีพนะครับ ถ้าอยู่เฉยๆนี่โอ้โห ไม่พออยู่พอกินนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ อยู่บ้านนอกค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ นี่ครับแตงสวยด้วยแตงสวยด้วย นี่ครับอยู่บ้านนอกก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับน้ำปูน้ำปลา น้ำมันพืชอะไรของทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ขึ้นยังไง เมื่อก่อนนี้ น้ำมันพืชก็ขวดละสามสิบสี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ล่อไปหกสิบบาทห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็มีนะครับแล้วแต่บางยี่ห้อนะครับ ก็ ภาษีเขาเพิ่มภาษีนะครับ ก็เงินภาษีที่เขาเอามาแจกเรานั่นแหละครับ แต่เขาก็เก็บภาษีจาก ของพวกเรากลับคืนไปนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็ขาดดุลนะครับ ขาดดุล สมมุติว่า ค่าใช้จ่ายปีหนึ่งร้อยล้านอย่างเงี้ยสมมุตินะครับ รัฐบาลร้อยล้าน แต่เก็บได้ห้าสิบล้านเนี่ย อีกอีกห้าสิบล้านรัฐบาลก็ต้องไปกู้เขามานะครับ ให้มันสมดุลกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เหมือนเราส่งธกสนี่แหละครับ ถ้าสมมุติอ่าปีไหนเราไม่มีส่งเราก็ต้องไปกู้มาส่งนะครับ ถ้างั้นดอกมันจะแพงนะครับ ก็เหมือนกันครับ รัฐบาลก็ใช้เกณฑ์เดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้โอ้ตอนนี้ฝนตกเริ่มแรงแล้วนะครับ ก็ยังไงผมก็ สวัสดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีที่ซับตะไคร้ให้นะครับ ครับ ก็บรรยากาศนี้ก็สวัสดีฝนตกนะครับฝนตกอ่ะก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมช่างโมดบ่นนะครับบ่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้อย่างเจ้าอย่างเจ้านี้ก็ ทำพริกทำอะไรเก็บกินน้ำครัวเรือนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมะพงมะพร้าวด้วยมีอะไรด้วยครับเนี่ยเจ้านี้ ก็ นี่แหละมะกอมะละกออยู่แถวนี้ก็ปลูกกินพริกก็ปลูกกินเองนะครับ นี่ครับมะพร้าวด้วยนะครับ รอบบ้านนะครับ ก็บ้านอยู่ห้างนาก็เหมือนบ้านนั่นแหละครับเพราะมีไร่มีไฟฟ้าเข้ามานะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ